ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ Armored Warfare โดยผมบารอนนี่เช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้ครับเป็นซีรีส์การโชว์ลายพรางและ skin นะครับซึ่งก็ไม่ได้ทำมานานพอสมควรเลยนะซีรีส์นี้นะครับ สำหรับรถถังที่ผมจะเอามาโชว์ skin ให้ดูนะครับลายพรางให้ดูเนี่ยก็คือเจ้ารถถังคันนี้เลยครับ T-90MS นั่นเองนะครับผมโดยลายพรางตัวนี้เนี่ยเป็นลายพรางที่มีอยู่จริงๆนะครับชื่อว่า Nakidka นะโดยลายพรางตัวนี้นะครับทางเกม Armored Warfare เขาแจกเป็นของรางวัลในกิจกรรมช่วงประมาณปลายปี 2020 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแต่สำหรับตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยยังไม่ได้เป็นเจ้าของลายพรางตัวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นเจ้าของนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมลายพรางตัวนี้กับประวัติคร่าวๆกันเลยดีกว่าว่าในสนามรบจริงเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันในสนามรบครับ โอเคครับมาดู replay กันเลยครับผมอันนี้ผมไม่ได้เล่นสดๆอะไรนะอันนี้เป็น replay ที่ผมเล่นไว้ 3-4 วันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงประวัติคร่าวๆของลายพรางตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับ Nakidka เนี่ยคือชื่อเรียกวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ที่นำมาปกคลุมตัวรถถัง T-90MS ไว้นะครับซึ่งวัสดุตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบโดยสถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของรัสเซียที่อยู่ในเมืองมอสโกนะครับโดยได้เริ่มพัฒนาครั้งแรกในช่วงประมาณต้นปี 2000 สำหรับลายพรางพิเศษนี้จะทำให้รถถังถูกตรวจจับโดยเรดาร์และกล้องจับลักษณะความร้อนของศัตรูได้ยากยิ่งขึ้นนะครับจากการทดสอบเนี่ยลายพรางนี้นะครับสามารถลดระยะการถูกตรวจจับโดยจากเดิมเนี่ยมันจะถูกตรวจจับที่180 กิโลเมตรนะครับเหลือเพียงแค่ประมาณ40 กิโลเมตรเท่านั้นนะและระบบ Nakidka เนี่ยถูกเปิดตัวจริงๆครั้งแรกในประมาณปี 2005 จนถึงปี 2006 นะครับผมโดยติดตั้งบนรถถังประจันบานรุ่น T-72B เนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยลายพรางนี้นะครับผมได้รับความสนใจจากประเทศอาร์เมเนียแล้วก็ถูกสั่งซื้อจากอาร์เมเนียไปนะลายพราง Nakidka เนี่ย1ชุดจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 90,000 จนถึง 100,000 บาทไทยนะครับแต่ณตอนนั้นเนี่ยระบบลายพรางตัวนี้นะครับยังไม่ถูกใช้เท่าไหร่นักในกองทัพรัสเซียนะครับผมดูเหมือนว่าจะเน้นไปในทางส่งออกซะเป็นส่วนใหญ่เนาะและลายพราง Nakidka ภายในเกม Armored Warfare เนี่ยจะมาจากเวอร์ชั่นการสาธิตรถถังในปี 2012 นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมันเอาไปติดกับ T-90MS นั่นเองครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะไม่พูดอะไรแล้วเนาะปล่อยให้ทุกๆคนเนี่ยดู replay นี้ไปจนจบเลยแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ตามครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบายฮะ
All targets armed and hot. Nice work.
Optics hit!
Armor saved us.
Reloading!
Penetrated.
Ammo up!
Identify.
Hostile tank! Smoke grenade out! Reloading! Ammo up!
Looks like they're turning their attention elsewhere. I hope they don't head for the docks next. We're loading up the tanker now, so keep them off of us. Enemy tank spotted to the east. Identify target.
Hostile PC.
APS saved us.
Reloading!
Armor saved us.
They took out my sight!
APS is damaged.
Reloading. Sight repaired.
Fuck! APS is down! Optics damaged. That was close.
Optics destroyed.
We took a hit. APS repaired. Optics repaired. Armor saved us.
Optics repaired. Incoming, Artie! Incoming!
APS repaired.
Incoming, Artie! Incoming, incoming!
Identify.
Hostile truck.
That was close. APS. APS knocked out. They almost hit us.
Track's damaged.
All right, Black Company, we are a go. Those fanatical bastards can't get their hands on the...